ครับที่ท่านเห็นนะครับดรัมเมเยอร์นะครับของวิทยาลัยนะครับ นางสาวชฎาพรบุญเขียนนะครับ ผู้ถือป้ายวิทยาลัยนะครับ นายศิวกรเสสุวรรณ และนางสาวพัชราภาคำอินทานะครับ ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์นางสาวปิยพรใบทอง นายจิรวุฒิจันดาเรืองครับ ขบวนที่สองนะครับเป็นขบวนของสีม่วงนะครับ ดรัมเมเยอร์นะครับ นางสาวธัญรัตน์จันทเนศ นะครับ ผู้ถือป้ายของสีม่วงนะครับ นางสาวนิพาพรศรีบุญจานะครับ และก็ตามด้วยคณะของสีม่วงครับ ขบวนสีต่อมานะครับ สีฟ้านะครับดรัมเมเยอร์สีฟ้านะครับ นายเกศฤทธิ์สลับหงนะครับ ผู้ถือป้ายสีฟ้านะครับ นางสาวสาคดีแก้วศรีครับ และตามด้วย ขบวนสีต่อมานะครับ สีเขียวนะครับดรัมเมเยอร์นะครับ นางสาวจิราพรหวานสารนะครับ ของนางสาวเกศตานะครับ และตามด้วย คณะของสีเขียวนะครับ สุดท้ายนะครับ ขบวนแรกนะครับเป็นขบวนของวิทยาลัยนะครับ ตามด้วยสีม่วงนะครับ สีฟ้า สีเขียวนะครับ แล้วก็สีชมพูนะครับ เป็นลำดับสุดท้ายนะครับ วันนี้ถึงจะ มีแดดนะครับเล็กน้อยนะครับแต่ก็ยังมีลม พัดโชยมานะครับยังบรรยากาศถือว่าดีนะครับพอสมควรนะครับไม่ร้อนนะครับ ครับตอนนี้นะครับขบวนแต่ละสีนะครับของวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีพิพัฒน์อินเตอร์นะครับก็ได้เดินทางมาถึงนะครับสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับขณะนี้นะครับท่านประธานในพิธีนะครับก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธี แล้วนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านดรพิกิตศรีชนะนะครับเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ประธานในพิธีประจำยันแท่นพิธีเพื่อรับฟังคำกล่าวรายงานขอกราบเรียนเชิญครับ
นักกีฬาทั้งหมดตรง กับหลังหัน ตัวแทนเชิญธงชาติประจำที่ เตรียมตัวเคารพธงชาติธงขึ้นทั้งหมดตรง ทั้งหมดกลับหลังหัน ลำดับต่อไปขอเชิญนางสาวสุนัภาพรมากเจริญ ประธานจัดการแข่งขันกีฬาภายใน วิทยาลัยเทคโนโลยีศรีพิพัฒน์อินเตอร์ กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีขอเชิญครับ
เรียนท่านดรวิจิตรศรีชนะ และเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ดิฉันนางสาวสุณภาพรมากเจริญ ประธานองค์การนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีพิพัฒน์อินเตอร์ ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีพิพัฒน์อินเตอร์ ขอขอขอบพระคุณที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด การแข่งขันกีฬาสีวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีพิพัฒน์อินเตอร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้ หกสิบสี่ การแข่งขันกีฬาสีวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีพัฒน์อินเตอร์ ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี และต้องขอขอบพระคุณท่านผู้บริหาร ที่ได้จัดสรรงบประมาณและเห็นความสำคัญของกิจกรรม เพื่อพัฒนานักเรียนนักศึกษาในครั้งนี้ โดยมีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนนักศึกษามีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ห่างไกลจากยาเสพติด สอง เพื่อฝึกการเป็นผู้นำ ผู้ตามที่ดี มีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้จักแพ้ รู้จักชนะ รู้จักอภัย สี่ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษารู้จักการทำงานเป็นหมู่คณะ ห้า เพื่อเป็นการเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ การแข่งขันกีฬาสีประกอบด้วยคณะสีสี่สีคือ สีม่วง สีฟ้า สีเขียว และสีชมพู ประเภทกีฬาที่จัดให้มีการแข่งขัน มีทั้งหมด ห้า ประเภทคือ หนึ่ง ฟุตบอล เจ็ด คน สอง ฟุตบอล ฟุตซอล สาม วอลเลย์บอล สี่ ตะกร้อ และ ห้า กีฬาพื้นบ้าน ซึ่งการแข่งขันรอบคัดเลือกได้จัดให้มีการแข่งขันในช่วงพักเที่ยง และหลังเลิกเรียน ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งนักเรียนนักศึกษาได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี และในวันนี้คือวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้จัดให้มีการประกวดขบวนพาเหรดและกองเชียร์ การแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน พร้อมทั้งการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของกีฬาแต่ละประเภท บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้ให้โอวาทและประกอบพิธีเปิดการแข่งขัน กีฬาสีของวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีพัฒน์อินเตอร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นสิริมงคลและเป็นกำลังใจให้แก่นักกีฬา นักเรียน นักศึกษา และผู้เกี่ยวข้องสืบต่อไป ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนผู้รับใบอนุญาต ผู้จัดการวิทยาลัย ท่านผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ คณะครู ตลอดทั้งบุคลากรวิทยาลัย ลูกๆนักเรียนนักศึกษาที่รักทุกท่านครับ กับผมต้องขอบคุณทางผู้บริหารที่ให้มาเป็นประธานในการเปิดงานกีฬาสีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีพิพัฒน์อินเตอร์ในครั้งนี้ จากการกล่าวรายงานของท่านประธานคณะกรรมการจัดงาน เราก็คงทราบวัตถุประสงค์ได้ดีว่าการแข่งกีฬามันก็เป็นกิจกรรมหนึ่งของวิทยาลัยที่เราต้อง สร้างความผูกพัน สร้างความสามัคคี สร้างความรักให้กับ เพื่อนๆ และสร้างความรักให้กับองค์กร คือวิทยาลัย ฉะนั้น ผมหวังว่าการแข่งขันครั้งนี้ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับพวกเราทุกคน
ล
ฮัลโหล ก็หวังว่าหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าในสถานการณ์โควิด กำลังระบาดอยู่ช่วงนี้ เราก็ต้อง ระมัดระวัง โดยเฉพาะมาตรการต่างๆที่ทาง กระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขากำหนดเราก็ต้องช่วยกัน เพราะปัจจุบันนี่ทราบว่า โอไมครอนซึ่งเป็นเชื้อโควิด สายพันธุ์ใหม่ก็ระบาดพอสมควร แต่ด้วยความเป็นห่วง ผมก็มีชุดตรวจ เอ ที เค ที่จะให้พวกเราไว้ สำหรับ นักเรียนและผู้ปกครอง ก็ ถือโอกาสนี้แจ้งผู้บริหาร และคณะครูนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมไว้เกิดกรณีมันระบาดใน สถานศึกษาของเรา หรือในครอบครัวของลูกๆทุกคน ผมก็อยากให้พวกเราเนี่ยมีประจำครอบครัวไว้ เพื่อป้องกัน ครอบครัวของเราให้ปลอดภัยจากโควิดด้วย ในวันนี้ ต้องขอขอบพระคุณ คณะผู้บริหาร คณะครู ตลอดทั้ง ประธาน คณะกรรมการจัดการแข่งขัน คณะกรรมการจัดการแข่งขัน นักเรียน กองเชียร์เจ้าหน้าที่ทุกคน ที่ให้ความ ร่วมมือและจัดงานได้อย่าง ประสบความสำเร็จด้วยดี ปีนี้อาจจะ จัดแบบกระทัดรัดนิดนึง เนื่องอยู่ในสถานการณ์ที่เราต้องเฝ้าระวัง ก็ขอให้เรา สนุกสนานกับการแข่งขันและมีความสุขกับการเล่นกีฬาทุกคน บัดนี้ได้เวลาสมควรกับผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาภายในของวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีพิพัฒน์อินเตอร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บัดนี้ครับ
ลำดับต่อไปขอเชิญนักกีฬาวิ่งคบเพลิงนางสาวนางสาวสุนาภาพรมากเจริญ ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาวิ่งคบเพลิงด้วยครับ
ประวัตินักกีฬาวิ่งคบเพลิง นางสาวสุรภาพร นาค
เรียนเชิญคณะครูด้านหน้านะครับ แล้วก็กลับหลังหันด้วยครับ นะครับ ตอนนี้นะครับขอให้แต่แต่ละสีนะครับปรบมือนะครับเรื่อยๆเลยนะครับ
ประวัตินักกีฬาวิ่งคบเพลิง นางสาวสุรภาพร นาคเจริญ เป็นบุตรของนายสมาน นาคเจริญ และนางสาวสินสมุทร มาโยธา ประวัติการศึกษา จบ จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ที่โรงเรียนบ้านสร้างแต้นาประเสริฐ มัธยมศึกษาปีที่สาม ที่โรงเรียนหนองแหนพัฒน์วิทยา ปัจจุบันกำลังศึกษาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีศรีพิพัฒน์อินเตอร์ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปีที่สาม สาขาอิเล็กทรอนิกส์
ประวัติด้านกีฬานะครับ เหรียญทองเซปักตะกร้อหญิงนะครับ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาเขตสอง รางวัลเหรียญทองเซปักตะกร้อหญิงระดับจังหวัดยโสธร รางวัลเหรียญทองฟุตซอลหญิง ระดับเขตพื้นที่การศึกษาเขตสอง รางวัลเหรียญเงินฟุตซอลหญิงระดับจังหวัดยโสธร และรางวัลเหรียญเงินมวยไทยสากลสมัครเล่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษาเขตสอง
ทั้งหมดตรงกลับหลังหัน เตรียมตัวเคารพธงกีฬา ธงขึ้นทั้งหมดตรง กลับหลังหัน
ของวิทยาลัยนะครับดรัมเมเยอร์นะครับนางสาวรัชดาพรอินเสียงนะครับผู้ถือป้ายวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีวิพัฒน์อินเตอร์นายศิวกรเสสุวรรณ และนางสาวพัชราภาวังพา ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์นะครับนางสาวศิวพรเรืองทอง นายธีรวุฒิจันดาเรือง ผู้ถือพานหุ้มนะครับนางสาวอภิสราบรรดาศักดิ์นายอดิศรยศพันธ์ ตามมาด้วยคณะสีของสีม่วงนะครับดรัมเมเยอร์นะครับนางสาวธัญลักษณ์จันทเนตร ผู้ถือป้ายนะครับนางสาวนิพาพรศรีมันตะ นะครับแล้วก็ตามด้วยนะครับขบวนของคณะสีม่วงนะครับ ขบวนถัดมานะครับเป็นขบวนของสีฟ้านะครับ นำทางอากาศนะครับผู้ดรัมเมเยอร์นะครับนายเดชฤทธิ์สลับศรีนะครับ ผู้ถือป้ายนะครับนางสาวถาบดีแก้วศรีนะครับ แล้วก็ตามด้วยขบวนของสีฟ้านะครับ ยิ้มสวยๆนะครับยิ้มสวยๆนะครับ สีฟ้านะครับ ยิ้มสวยๆนะครับ ถัดจากสีฟ้านะครับตามมาด้วยสีเขียวนะครับดรัมเมเยอร์ของสีเขียวนะครับนางสาวอุมาพรสังสายนะครับ ผู้ถือป้ายของสีเขียวนะครับนางสาวเกณิพัฒน์ นะครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับขบวนของคณะ สีเขียวนะครับ ยิ้มสวยๆนะครับยิ้มสวยๆนะครับ ยิ้มสวยๆนะครับ ขบวนสีสุดท้ายนะครับสีชมพูนะครับ สีชมพูนะครับดรัมเมเยอร์นะครับของ สีชมพูนะครับนางสาวธีรพัฒน์สุขเกษมนะครับยิ้มสวยๆนะครับ ยิ้มสวยๆเลยนะครับนางสาวธีรพัฒน์สุขเกษมนะครับ ผู้ถือป้ายของสีชมพูนะครับนางสาวสิริคุณศรีมันตะนะครับ แล้วก็ตามด้วย ขบวนของสีชมพูนะครับ ครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ ท่านประธานในพิธีนะครับ เชิญท่านพักผ่อนนะครับหน้าที่รับรองนะครับ เพื่อชมนะครับการแสดงของแต่ละสีนะครับ